Morning ค่ะ morning morning ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นันจะพาไปตลาดตี5ไปช้อปปิ้งที่แพลตตินัมนะคะ ประตูน้ำตี5โอ๊ยไม่รู้เรียกว่าอะไร ว่าสมองตื่นเช้าเบลอ เดี๋ยวล้างหน้าก่อนนะ น่าจะไม่ได้ไปหน้าสด เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนเพราะว่า แล้วก็หน้าไม่ไหวแล้วจ้ะ แป๊บนึง นะคะ ตื่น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 วันนี้นะคะนันจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ประตูน้ำตี5นะคะ ก็คือแนนเคยทำคลิปเมื่อนานมาแล้วคือคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผ่านมาแล้ว1ปีเต็ม เราจะพาไปอัปเดตกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูน้ำตี5นั้นมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนานานะคะ แล้วก็จอดรถที่ไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะไม่เสียเวลาเราปะเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดจะไปหน้าสดเนี่ยมันจะเกรงกลัวเกินไปนะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราก็ต้องบำรุงผิวหน้ากันก่อนนะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ H2Oo เป็น double serum นะคะ เพียงแค่ใช้1ขวดนะคะ ก็เหมือนแบบได้ทาเซรั่มไปหลายๆขวดเลยนะจ๊ะ นี่ตัวเนื้อเซรั่มเข้มข้นมาก ตัวนี้ก็จะมีไฮยาลูรอนิกนะคะแล้วก็วิตามินซีช่วยบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้น ที่สำคัญก็คือแบบเติมน้ำให้ผิว ผิวเราก็จะกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้หน้านุ่มมาก คือพี่ช้างชอบหยิกแก้มใช่ไหมนางก็จะบอกว่าช่วงนี้แก้มนุ่มมาก หน้าเด้งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ผิวใสมาก ขอให้มองข้ามตาที่ยังไม่ตื่นดิฉันไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เวลา ตี5แล้วแบบเป็นการตื่นเช้าเพื่อไปช้อปปิ้งอ่ะ เป็นอะไรที่แบบเกินมาก แล้วคือตัวนี้นะคะ ก็คือแนนจะชอบใช้ในวันที่แนนรีบๆนะคะ แล้วก็เนี่ยต้อง รีบโบะหน้าเนี่ย อุ้ย
ซีรั่ม
ซึมซาบแล้ว ผิวเด้งมาก ลงหน้าต่อค่ะทุกคน นี่เลยจ้าในวันรีบๆนะคะ ก็อย่าลืมใช้นะคะ double serum นะคะ เซรั่มไฮยาลูรอนิกบำรุงผิวจบใน1ขั้นตอน แต่เหมือนทาไปแล้วหลายขั้นตอนค่ะ ผิวหน้าสวยแต่งหน้าติดทนนาน ผิวกักเก็บน้ำ ไปก่อนนะ เดี๋ยวสาย แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปประตูน้ำตี5อัปเดตเสื้อผ้ากันดีกว่า เฮ้ย จะบอกว่าเนี่ย เข้าวันฤดูหนาวแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตี5ประมาณ40นะคะ ฟ้ายังไม่สว่าง แต่ลมหนาวมาแล้วว่า นี่หนาวจริงนะ อุ้ย ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ถ้ามาที่นี่ เงินสดกดตังก่อน มีเท่าไหร่ก็หมด แต่วันนี้กดซัก ไม่ได้100นะ10,000เดี๋ยวดูดีจะหมดเปล่า เอาละค่ะน้องถึงแล้วนะคะ วิธีการมาก็คือมาเพชรบุรี 19 นะคะ หรือว่าจะ search มาที่ตึกใบหยกสวีทก็ได้เพราะมาจอดรถไว้ที่ตึกนี้นะจ๊ะ แต่ว่าทางที่ดีก็แนะนำให้ทุกคนน่ะนั่งแกร็บมาน่าจะง่ายกว่า หรือว่านั่งรถประจำทางนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เมื่อกี้คือเห็นป้ายแบบ 80 20 50น่าจะผ้าหรืออะไรถูกมาก ไปดูกัน คือในเนี้ยมันก็จะมีแบบตอกซอกซอยมากมายนะทุกคนก็ลองเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามแนนแนนก็เดินไม่เป็นหรอกนะ เพราะเนี่ยมาครั้งที่2เกินไปปะ65 บาท ต้องซื้อแล้ว 4 ตัวขึ้นต่อ1ราวจะตกตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละ65 บาท
65 บาท อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเลิศ วีที่เนี่ยไม่ได้มีแต่เสื้อผ้านะ ของแบบจุกจิกจุกจิกมีหมดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบนึกว่ายกสำเพ็งมารวมแมทอยู่ในนี้ด้วยนะ เหมือนกัน อันนี้เท่าไหร่คะ 20 บาท ถูกมากเลยซื้อมา59 บาท แรงอ่ะ 40 บาทจ้ะ นี่ ค่ะผม ไม่ซื้อได้ไง คะได้ทั้งร้าน ใส่เฟซชิลแล้วปวดหัว ซื้อใหม่เลยจ้ะ 20 บาทได้1แพ็คใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ของก็ 20 บาท ถูกมาก ไปเดินต่อ 3 ตัวนะคะ ตกตัวละ 80 บาท สามารถคละได้นะคะ หลากหลายลายน่ารัก หนูเอาสีดำค่ะอันนี้ เสียตังค์อีกแล้วจ้า ไม่ต้องบอกว่าทริคนะ ถ้าอยากให้ดีอ่ะ ต้องมากับเพื่อน หรือว่าจะมาแบบว่าทำธุรกิจอะไรเงี้ย มาแบบว่าซื้อเพื่อไปขายต่ออะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยคือเรียกว่าแหล่งเลย คือแนนไปประเทศจีนมาใช่ปะจะบอกว่าราคาตรงเนี้ยถูกพอๆกับจีน โดยที่เราไม่ต้องแบบเสียค่าตั๋วบินไปเลย แล้วคืออันนี้คือถ้าเรามากับเพื่อนใช่ปะก็คือต้องมาจอยกันอะไรเงี้ยหารกันแบบแชร์กันเธอเอาสีนี้ฉันเอาสีนี้อะไรเงี้ย ได้ราคาส่งแบบส่งนะ ยิ่งกว่าแม่ค้าเธอต้องมาแล้วแถวเนี้ย เนี่ยบางร้านนะเขาบังคับซื้อ3ตัวขึ้นไปนะคะนั่นก็มีแบบน่ารักน่ารักเลยนะใครสนใจก็อยากได้แบบเสื้อผ้าน่ารักไปดูที่ Instagram นี้เลยนะคะเดี๋ยวนายจะไปโพสต์รูปทิ้งไว้ขายต่อในราคาที่แบบ โอ๊ย ถูกเหมือนเสียค่ารถมาเดินซื้อด้วยกันเลย ค่ะไป ช็อปต่อน่ารักมากนะจ๊ะอันนี้พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดซื้อส่งนะ3ตัวก็จะได้ราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดซื้อค้าก็จะแบบ บวกแบบกรุบกรุบกริบกริบอีกนิดนึงเดี๋ยวเลือกก่อนเพราะร้านนี้ถูกจริตน่ารักมาก จะหมดตัวแล้วนะเอาดีๆ คือแบบเพลินมากเดี๋ยวกลับบ้านไปลองให้ดูทุกตัว ที่ซื้อมาในวันนี้ ก็คลิปนี้ประมาณ3ชั่วโมง ล้อเล่นนะ ส่ง50 บาท อันนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะใส่นิ่มใส่สบายอยากจะบอกว่า50 บาทมันเกินไปเปล่าวะ มันเกินไป ต้องซื้อต้องซื้อ โอ้ยนี่ส่งตัว110ทุกคนต้อง3ตัวนี่ น่ารักนะช่วงนี้กำลังฮิต เสื้อแหวก มีสีเลือกเยอะมากเนี่ยหมดนี่ อีกหนึ่งเรื่องเครียดไม่รู้ว่าสีไหน น่ารักหมดเลยนะเอาดีๆไปซื้อได้ที่ร้านนี้จะไปขายต่อตัวแบบ200พอ ขอค่าแบบหิ้วค่าเดินค่าตากฝนเนาะบวก80 บาทเนาะ ขอแหละตรงนี้นะ เปียกฝนเดี๋ยว ไปที่ไหนดี อ๋อ ก็คือตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นนะคะเดี๋ยวนายจะขอเข้าไปข้างในไปเดินข้างในตึกหนี โอ้ยเจอแล้วร้านพี่เขานะคะขายรองเท้าก็คือคู่เดียวก็ขายเลยนะจ๊ะอยู่ที่ตึกใบหยกแกลเลอรี่นะคะตึก B ฝั่ง B มาซื้อได้ นี่อันนี้เท่าไหร่คะ
150จ้า
150 บาท อุ้ยสวยมาก ยีนตัว160ต้องดูแล้วพลาดไม่ได้ ข่าวดีค่ะทุกคนถ้าเกิดใครมาเดินนะคะแบบว่าภายใต้ตึกใบหยกเนาะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นนะคะก็สามารถมาเดินกันได้เลยแต่ถ้าเกิดข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยไปเดินตากฝนมาก็คือจะเปิดแต่ตอน6 โมงนะคะแล้วก็ปิดตอน9 โมงค่ะนี่ตัวนี้เหมือนนะ นี่เท่าไหร่คะ3ตัว104ไปซื้อได้ตรงนี้เดี๋ยวซื้อไปแบ่ง จริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยค่ะก็ลองถามดูเผื่อแบบบางร้านก็คือแม่ค้าน่ารักใจดีนะคะก็สามารถให้คละได้ทั้งร้านเลยแต่ก็จะไม่ใช่ราคาส่งแบบเวอร์ๆนะแต่ก็ยังถูกกว่าปกติอยู่ดีทุกคนเนี่ยอย่างนั้นก็คละมาก็ราคาย่อมเยามากจ้า ไป โอ้ย เต็ม2ถุงเลยจ้าซื้อเยอะกว่าแม่ค้าอีกเดี๋ยวกลับไปลองให้ดูดีกว่าว่าวันนี้แนนได้ชุดอะไรมาบ้างนะจ๊ะ ไปเลย ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจะไปลองชุดให้ดูกันพร้อมกับขึ้นราคาไว้อยู่ตรงข้างๆนี้ค่ะใครอยากช็อปตามก็ไปซื้อได้ที่ประตูน้ำนะจ๊ะไปเลยมาเลย และนี่ก็คือชุดทั้งหมดที่แนนไปช้อปปิ้งมานะคะจากประตูน้ำตี5นั่นเองค่ะอยากจะบอกว่าสวยมากน่ารักทุกตัวเลยนะคะส่วนใครอยากไปช้อปปิ้งแบบนี้นะคะก็ไปได้เลยประตูน้ำตี5นะคะหรือว่าจะเรียกรถไปที่เพชรบุรี19ก็ได้ค่ะฝั่งตรงข้ามกับแพลตินัมเลยตึกแพลตินัมตอนเช้าเนี่ยก็จะขายอยู่ทั้งตึกเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่แนนไปเดินเนี่ยก็คือตึกใบหยกนั่นเองนะคะโห ขายตั้งแต่6โมงเช้าถึง9โมงอันนี้จะเป็นราคาส่งแบบส่งแต่หลังจาก9โมงไปแล้วเนี่ยก็ยังขายอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้ส่งเท่าราคานี้นะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครเร่งรีบนะคะเหมือนน้องแนนเมื่อเช้านะไม่อยากลงครีมเซรั่มต่างๆนานาที่แบบหลากหลายขั้นตอนค่ะอยากจบเพียงแค่ขั้นตอนเดียวแต่บำรุงผิวให้ผิวหน้าชุ่มชื้นกักเก็บน้ำนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าสุขภาพดีนั่นเองนะคะแนนก็แนะนำเลย
H2Oo.
เลยนะจ๊ะพี่น้ำชาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยต้องบอกเลยว่าหน้าพี่น้ำชาเด้งดึงดังสวยมากแล้วใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ H2Oo นะไฮยาลูรอนิกเข้มข้น งานวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครอยากให้แนนไปช้อปปิ้งที่ไหนพามาอัปเดตเสื้อผ้าอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครไปมาแล้วเนี่ยแพลตินัมประตูน้ำตี5แล้วแต่เนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะคะ ว่าไปมาแล้วนะจ๊ะ ได้เสื้อผ้าถูกใจกันหรือเปล่านะ วันนี้นะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตัวนี้น่ารัก80 บาท แม่ค้าหายไปไหนแล้ว เราซื้อตัวนี้ก่อน ดี คนขายอยู่ไหนอะ นี่